เอา1 2 3 4 5 6 7 8
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเรนโบว์และพี่ปาล์มมาเที่ยวบ้านน้องมีใจค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรมั่งไปรับชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่นะคะ ตอนนี้เรารออะไรอยู่คะ
รอคนงานด้วยนะครับ
ไหนสั่ง คนงาน
ไม่ใส่รองเท้าก่อนไหม
คนงาน
จะไข่ให้เรากี่ฟอง
ไปกับ
อย่ากระโตกกระตากนะอย่ากระโตกกระตากไก่กำลังฟักไข่จำไว้ว่าต้องเงียบๆไข่จะเป็นลูกเจี๊ยบรู้อย่ากระโตกกระตากว้าว
พี่ปาล์มเดินมา ทางนี้ก็ได้หรอก
one two three กี่ฟองครับ
อ๋อ เรนโบว์
เฮ้ย
เรนโบว์
นี่คนนะไม่ใช่อาหารไก่
ไก่ร้องแล้ว
นับพร้อมกันใบที่หนึ่งถือสองมือจ้า ถือจับนี่ไว้
อยากหยิบโอ้
เอาใบที่สองของใครเอ่ย
อ๋อถืออะค่ะถือ
ถือดีๆนะคะ ค่ะใส่เย้
แม่ไก่ร้อง
พ่อไปด้วยกันไปค่ะถือ อย่าให้หล่นนะจ๊ะ
เอาข้ามข้ามนะลูกนะข้ามข้ามเรนโบว์พี่ปาล์มข้ามมีใจข้ามนะ
รอไม่ไข่พ่อไข่นกให้ด้วยไหม
ไข่นก
โอ้ my god หาแต่ว่าที่มันเยอะหน่อยนะใช่ไหม
เอาวาดรูปไข่
ช่วงนี้จะเป็นวาดรูปไข่กันนะคะ ต่อไปเป็นช่วงคุกกิ้งค่ะ
ให้พี่ปาล์มตัก เอาแครอทมาใส่เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่าเราตีไข่กันไหมตีไข่ก่อนดีไหมอ่ะเดี๋ยวนี้ลุงช่วยตอกนะเพราะเดี๋ยว ผัดกันตีค่ะช่วยเดี๋ยวจะตีคนละ5 ครั้งเพราะเดี๋ยวน้องเรนโบว์ก็ต้องตีด้วยโอเคก่อนครั้งแรกนะเอาครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวลุงทำให้ดูก่อนดีกว่าอย่างนี้นะดูนะ นะ มันจะได้มีน้ำมันใช่ไหมเดี๋ยวไข่ของเราจะไม่สุกใช่ไหมครับ นะ
น้ำมัน
น้ำมันเริ่มมีเสียงแล้ว วันนี้แหละถ้าอร่อยก็เป็นของคนถ้าไม่อร่อยก็เป็นของ
นก
มา
<laughs>
ให้ช้อนใหญ่ เดี๋ยวจะให้คนหนึ่งตักใส่ในหลุมนี้ ใครจะตักก่อน แล้วตักเอามีใจออกก่อนให้พี่ปาล์มก่อนคนละเดี๋ยวตักอ่ะ
เรียงแถว ตาลเอาน้ำมันมาไว้นี่ตาลเอาน้ำมันมาไว้นี่
มาแล้วอ่ะ ตักแล้วติดผักด้วยนะลูกนะ ไปหยอดหลุม น้ำมันยังไม่ร้อนไม่เป็นไร เราต้องทดลองสนุกสนานให้เต็มเลยใช่ไหมคะ
<laughs>
โอเค น้องมีใจระวังเตานะคะ ช่วยไหม ใกล้ๆนะคะ ให้เต็มช้อนหน่อยค่ะ โอ้ดังแฟ่เลยเห็นไหม มาใกล้ได้ลูกมาขยับมา
ระวัง
ลองเตานะลูก ลุงช่วยนะน้องน้อยลุงช่วยนะโอ้ยโบชอบทำกินเบบี้คอนเนาะใส่เบบี้คอนเต็มเลย ว้าวมันต้องอร่อยแน่ๆเลย โอเคจ้าทุกคนรอก่อนนะจ้า อันนี้ของลุงช่วย3 ฟองไม่น่าจะพอแล้วนะอันนี้ บอกไก่วันหลังเลี้ยงสัก10 คู่นะเด็กๆได้มากินไข่นะ
พ่อ
โอเค ร้อนกรอบหวานร้อนกรอบค่ะ
พ่อนั้นมันติดกัน
มันเชื่อมสัมพันธ์ลูกมันแอบเชื่อมสัมพันธ์กัน จิ้มเลยก็ได้จิ้มเลยก็ได้จิ้มเลยตักลงอ้าว
อืม
คนต่อไปคนต่อไปจ้า ได้
เอาอีกอันหนึ่ง
อันไหน อันนี้น้องแลมโบมาแล้วลูกมา ให้น้องแลมโบจิ้มหน่อย เราจิ้มตอนไหนดีลูก อันนี้ดีไหมเอามาเลยมาใกล้ๆลุงมา อันนี้นะอันนี้ น่าเฮ้ยมีคนแอบชิมเมื่อกี้ภาพตัดต่อ เดี๋ยวลุงเอาขึ้นให้แล้วเราไปสวาปามันข้างๆเลยนะจ๊ะ วันนี้เราจะกลายเป็นเจ้ากระต่ายน้อยจะกินแครอทที่แอบอยู่ในไข่ โอเคไหมคะแลมโบ เก่งมากเลยเดี๋ยวบอก teacher ว่าแลมโบเก่งมากๆเลยระวังร้อนนะคะ
อร่อย
ไม่ได้พูดไหมคะยังมีไหม
เอมี่
ยังไม่
โอ้โห
ไม่บอกเลย
นี่
ไข่โคกอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
อุ้ย เขียงไกลเขียงไกล
พ่อไปทำไปเรื่อยๆดีกว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเอามาเสียดายผักเอาให้หมดไป
อร่อย
อร่อยเปล่า
เดี๋ยวเขาจะทำเขาจะกินฝีมือตัวเอง
ใช่ตัวเองต้องอร่อยสิ
ว้าว
เต็มเลย
ต่อด้วยโดนัท
กำลังสนุกเลย
ค่ะ
เดี๋ยวลุงตีชิงช้าให้
เสร็จแล้วเล่นของเล่นต่อจ้า
โอ้โห
เล่นวางไปก่อนเลย
ขณะที่หนึ่งคนกำลังเล่นชิงช้า อีกสองคนกำลังปรึกษากันเรื่องอะไรคะ โอ้โห วางแผนจะไปเที่ยวไหนกันคะ คุณเจ๊ขา คุณเจ๊สองคนปรึกษากันจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ เซ็นทรัล ว้ายมันมีเซ็นทรัลนครปฐมเราจะไปศาลายาเหรอคะคุณเจ๊ขา โอ้โหคุณเจ๊อนุบาลนครปฐมกับคุณเจ๊โยเซฟ ดูคุณเจ๊สุคนทีนี่สนุกอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวเราคุยกัน ตอนนี้วางแผนอะไรกันอยู่คะ วางแผนกันต่ออีกแล้วเหรอคะ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วเรียบร้อยสลบกันทุกคนเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเคเปลี่ยน คนด้วยตัวเองไปหาที่จับแล้ว
น้องมีใจมีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้มาเล่นกับน้องละมุนกับพี่ปาล์ม ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีใจด้วยนะคะบ๊ายบาย